ค่ะ วันนี้แอดมินมีแหวนสวยๆมาให้ลูกค้าได้ชมกันนะคะ วันนี้เนี่ยจะเน้นเป็นงานแหวนประดับเพชรรัสเซียนะคะ หรืองานประดับพลอยนะคะ น้ำหนัก2สลึงมาให้ได้ชมกันค่ะ ว่าตอนนี้เนี่ยมีรูปแบบไหนบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาชมพร้อมกันเลยค่ะ งานสไตล์แบบแรกค่ะ ก็คือจะเป็นงานแหวนชูนั่นเองค่ะ เป็นงานแหวนชูเม็ดเดี่ยวนะคะ ก้านแหวนนะคะก็จะเป็นงานก้านเดี่ยวนะคะ เป็นงานขัดทรายแบบนี้เลยค่ะ เพชรจะเป็นเพชรเม็ดเดี่ยวนะคะ ชูใหญ่แบบนี้เลยนะคะ หรือใครชอบงานเพชรเม็ดเดี่ยวนะคะ แต่มีหนามเตยด้านข้างค่ะ ประดับที่บ่าด้านข้างด้วยนะคะ ก็แนะนำเป็นวงนี้เลยค่ะ แอบบอกก่อนนะว่าวงนี้เนี่ยเหลืออยู่ไซส์เดียวเลยนะคะ เหลืออยู่วงเดียวเลยนะคะ มีขนาดไซส์ 57 ค่ะ เป็นเพชรเม็ดเดี่ยวนะคะ ตรงกลางนะคะ ตรงด้านข้างประดับบ่าด้วยนะคะ เป็นงานเพชรเรียงเลยนะคะ ใส่สวยน่ารักมากเลยค่ะ หรือใครจะชอบเป็นงานทรงประกบล้อมนะคะ เป็นวงกลมเลยนะคะ ตรงกลางค่ะ เป็นงานเพชรเม็ดเดี่ยวเช่นเดียวกันค่ะ ประกบล้อมด้านข้างนะคะ เป็นงานเพชรล้อมเลยนะคะ และมีประดับที่บ่าด้านข้างให้ด้วยนะคะ ทั้งสองด้านค่ะ ลายนี้เนี่ยตัวก้านแหวนนะคะ ก็จะเป็นงานขัดทรายเช่นเดียวกันค่ะ แต่ว่าจะเป็นงานสลับขัดเงาด้วยนะคะ เพื่อให้แหวนเนี่ยใส่เด่นออกมามากเลยนะคะ เม็ดชูเดี่ยวประดับด้านข้างเป็นงานลายเกลียวคลื่นค่ะ นี่เลย งานเกลียวคลื่นด้านข้างนะคะ ก็จะเป็นงานประดับเพชรล้อมรอบไปทั้งหมดเลยนะคะ ตรงกลางเป็นงานเพชรชูเม็ดเดี่ยวเหมือนกันนะคะ ก้านแหวนค่ะ ก็ค่อนข้างที่จะหนามากเลยนะคะ เป็นงานก้านเดี่ยวนะคะ แบบขัดทรายค่ะ แหวนเพชรตัดเหลี่ยมเป็นรูปหัวใจค่ะ วงนี้เนี่ยน่ารักมากเลยนะคะ แอดมินยังแอบชอบเองเลยนะ ตรงกลางค่ะเป็นงานเพชรเม็ดเดี่ยวนะคะ เจียระไนเป็นรูปหัวใจค่ะ ประกบด้านข้างนะคะ เป็นงานเพชรเรียงเรียงเป็นรูปหัวใจเลยนะคะ ด้านข้างก็จะมีบ่าด้านข้างนะคะ เป็นงานเรียงเช่นเดียวกันค่ะ แหวนนะคะ ลายนี้เนี่ยตัวแหวนจะเป็นงานขัดเกลี้ยงเลยนะคะ จะไม่ได้เป็นงานขัดทรายเหมือนงานทั่วไปนะคะ เวลาใส่ออกมาเนี่ยเด่นมากเลยนะคะ หรือใครชอบงานสไตล์เพชรเรียงค่ะ แหวนแถวนะคะ นี่เลย จัดให้แบบเต็มเหนียวเลยนะคะ เพชรเม็ดใหญ่นะคะ แหวนแถวเรียง 5 เม็ดแบบนี้เลยนะคะ ใส่ใหญ่เต็มนิ้วเลยนะคะ วิ้งวับวิ้งวับมากเลยนะ หรือจะเป็นเพชรเรียงค่ะ เรียงชั้นเป็นงานคอนโดเลยนะคะ เต็มนิ้วแบบนี้ไปเลยนะคะ ตัวแหวนค่ะ ด้านข้างนะคะ ก้านนะคะ ก็จะเป็นงานขัดทรายเช่นเดียวกันค่ะ พอเวลาใส่แบบนี้เนี่ย ก็ดูเพชรเต็มไม้เต็มมือดีนะคะ งานแฟชั่นน่ารักมุ้งมิ้งค่ะ ก็จะมีเป็นงานลายรูปโบนั่นเองค่ะ เป็นงานโบริบบิ้นนะคะ เพชรก็จะประดับด้านหน้าโบนะคะ เต็มแบบนี้ไปเลยนะคะ ก้านแหวนก็จะเป็นงานขัดทรายเช่นเดียวกันค่ะ น้ำหนัก2สลึงเนี่ยก้านก็ค่อนข้างที่จะหนาแล้วก็แข็งแรงด้วยนะคะ งานแฟชั่นลายเข็มขัดครึ่งหน้าค่ะ นี่เลยเป็นงานลายเข็มขัดนะคะ เพชรก็จะเรียงเต็มหน้าแบบนี้เลยนะคะ เป็นงานครึ่งหน้าเลยนะคะ ก้านแหวนค่ะก็จะเป็นก้านใหญ่ๆเต็มๆแบบนี้ไปเลยค่ะ เป็นงานขัดทรายด้วยนะคะ งานเพชรสำหรับคุณผู้ชายก็มีนะคะ ก็จะเป็นงานเพชรหน้าเหลี่ยมแบบนี้เลยค่ะ ทรงด้านหน้านะคะ จะเป็นงานสี่เหลี่ยมแบบนี้เลยค่ะ จะมีทั้งเป็นงานเพชรเต็มหน้านะคะ หรือว่าจะเป็นเพชรเม็ดเดี่ยวก็ได้ค่ะ งานเพชรเม็ดเดี่ยวก็จะมีหลากหลายรูปแบบเลยนะคะ จะมีทั้งด้านข้างเป็นงานแกะสลักนะคะ หรือจะเน้นเป็นงานเม็ดเดี่ยวอีกแบบหนึ่งนะคะ เป็นงานเรียบๆเลยนะคะ ก็จะมีทั้งเป็นงานก้านเล็กนะคะ แล้วก็จะเป็นก้านใหญ่ค่ะ จะมีทั้งประดับพลอยด้านข้างด้วยนะคะ หรือจะเป็นงานก้านเป็นลายเลสแบบนี้เลยนะคะ ลายเท่ๆสำหรับคุณผู้ชายเลยนะคะ เป็นไงกันบ้างคะ ถูกใจวงไหนกันไหมคะ ถูกใจวงไหนชอบวงไหนนะคะ สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะคะ หรือหากลูกค้าสนใจสั่งซื้อค่ะ ทักมาได้เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook ทางร้านนะคะ หรือว่าทาง LINE นะคะ ทักเข้ามาได้เลยค่ะ จะมีน้องแอดมินคอยบริการให้นะคะ